ถ้าเขาขึ้นนะ แล้ว30ต้นเราก็แยกเอามาปลูกนี่ได้นะมันก็จะได้เป็นออกรุ่นเดียวกันเนาะ นะจ๊ะ นี่คืออกบวบเนาะ นี่นะคะ นี่ก็พ่นยาไว้แล้วเนี่ย พ่นยาไว้แล้วนะคะ เนาะ นะคะ ขอบคุณนะคะ35ดวงใจตัวเองมานอนเล่นที่ห้องแอร์กับเขานะตัวเองค่ะนะคะคุณไก่บอกนะจ๊ะ คุณอุภาหัวเราะอะไรอ่ะ ตา ลืมจะหลับแล้วโดนแอร์เย็นๆ ไม่เดินแล้วอีอีคุณไก่บอก คุณอุภาให้กับให้น้ำมาคุณธนงดงมะกอกขอบคุณครับ คุณธนงดงบะดันขอบคุณครับคุณธนงดงมะขามขอบคุณครับคุณไก่ก็หัวเราะมาคุณอุภาให้หัวใจพลังบวกหัวใจกอดๆนะคะ คุณอุภาว่ากินยากจังนะคะ เนาะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่มาทักทายคุณรักน้องค่าย ขอบคุณครับที่มาทักทายครับผมนี่นะโอ้ยถ้าขึ้นนี้นะ เพราะว่าหลุมหนึ่งเนี่ยแบบจะปลูกประมาณ3 เม็ดเนาะ3 เม็ดถ้าเต็มนี่ก็โหเยอะนะ หลุมหนึ่ง3 เม็ด แต่3หลุมสุดท้ายนี่แหม่มไม่อยากขี้เกียจขุดแล้วอ่ะแหม่มก็เลยโรยลงไปเลยอ่ะ หลุมหนึ่งประมาณ10 กว่าเม็ดได้แหละ3หลุมก็ประมาณ30 40 เม็ดก็40ต้น ก็นี่แหละ40ต้นก็น่าจะปลูกได้แหละยาวไปถึงนู่นเลย นะคะทีนี้ก็ อกนี้ก็จะเป็นบวบเนาะ นะคะ คุณรักน้องคะสวัสดีคุณธนงครับ คุณอุภาสวัสดีน้องรักนะจ๊ะ เนาะ นี่ผลงานนะคะ ลงบวบไปแล้วนะ อันนี้อกนี้ก็คือ น้ำเต้าไล่นะคะ น้ำเต้าไล่กับพริกนี่ดู พี่รักคุณรักน้องคายก็สวัสดีคุณบุภานะคะ เนาะนี่น้ำเต้าไล่แล้วก็ตรง รอบนอกก็พริก เก็บหมดละ ต้นเล็กๆก็มีเม็ดนะคะทุกคน ได้เยอะอยู่อ่ะนะคะ ก็มีที่นะก็ปลูกไปนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นมะระขี้นก มะระขี้นกนี้แหม่มจะ ฝั่งนู้นจะเป็นมะระขี้นกนะคะทุกคนดู เริ่มเป็นดอกเหมือนกันแล้วมะระขี้นกนะ เดี๋ยวพาดูมะระขี้นกเนาะ นะคะ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวสีแดงเนาะเขาขึ้นเองเนาะ เราก็เลยปล่อยเขาไว้ให้เขาออกฝักเราจะได้เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ปลูกใหม่ได้เนี่ย นี่มะระขี้นกค่ะ นะคะ นี่มะระขี้นกนะคะเริ่มเป็นดอกละเดี๋ยวก็ได้กินลูกอีกละ เนาะเนี่ย เนี่ยเริ่มเป็นดอกแล้วมะระขี้นกนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ได้กินลูกแล้วแหละแบบว่านะไปดูซิมีลูกไหม ออกลูกหรือยัง ยังนะคะ นี่ค่ะ นี่มะระขี้นกกระปุกเป็นหลุมๆอย่างนี้ นะคะ คุณ บุภาสวัสดี คุณรักแพงค่ะ คุณฮักแพงสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาทักทายนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยค่ะ คุณฮักแพงจ๋า นะคะฮักแพงขอบคุณนะคะที่มาทักทายนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังด้วยนะ ก็ขอให้คุณฮักแพงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค่ะนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ คุณฮักแพง สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ คุณฮักแพงขอบคุณมากๆค่ะ นะจ๊ะ ฮักแพงสวัสดีจ้าพี่บุภานะคะ คุณบุภาสวัสดีคุณรักแพงนะคะ พี่แมมสวัสดี เช้าเช้าเยอรมันจ้าขอบคุณนะคะ คุณฮักแพงจ้า นะคะ เนาะ คุณฮักแพงสวัสดี คุณบุภานะคะ คุณธนง ดงลำพูขอบคุณครับ คุณธนงดงสตอขอบคุณครับ คุณธนง ดงดอกรักขอบคุณนะคะ คุณบุภาให้น้ำมา3 แก้วนะคะ คุณธนงก็สบายดี คุณฮักแพงนะคะ นะจ๊ะขอบคุณคุณฮักแพงค่ะวันนี้พาชมสวนเนาะ นี่ก็ได้ต้นมะระลามะระขี้นกนะคะ แล้วก็ปลูกเป็นหลุมเหมือนกัน นะคะ ทุกคน นะคะ คุณฮักแพงก็เช่นกันจ้าพี่แหม่มร่ำรวยร่ำรวยเงินทองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ